นอนเปล่าง่วงนอนยัง ง่วงนอนยังอะ อ๋อ โอ้เป็นโรคขี้อายกล้องเนอะ แพ้กล้องเห็นกล้องเปิดกล้องทีไร เซไม่ยิ้มไม่หัวเราะเลย ร้องไห้อีกต่างหาก นะอะไรยิ้มหัวเราะนี่ถ่ายไม่ได้เลยเนอะ เออ เออ ร้องไห้ตลอดเลยอ่ะอายกล้องอ่ะ ฮะ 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 กลัวกล้องเหรอลูก กลัวกล้องเหรอ มาวิน มาวิน เออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เป็นไรอ่ะง่วงแล้วสิ ง่วงแล้วสิ ง่วงแล้วใช่ไหม ง่วงยังครับ วาย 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 วาย